12:52 นาที
Siri จ๋าอากาศตอนนี้เป็นไงบ้าง อ้าว ทำไม Siri ไม่คุยกับเราล่ะ Siri เจ๊งอีกแล้วเหรอ
ครั้งเพื่อเปิดใช้สาม
สวัสดีครับ
เพื่อแสดงการทำงานหน้าจอ
ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ กับปัญหาสุดคลาสสิกที่ คุยกับ Siri แล้วเขาไม่โต้ตอบอะไรเราทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ iPhone ที่ยังมีปุ่ม Home อยู่ผมเอา iPhone ที่มีปุ่ม Home มากดนะครับ กดค้างปุ๊บอ้าวเสียงตึงทั้ง iOS 15 เสียงเก่า iOS 16 เสียงใหม่ ไม่มีเสียงอะไรเลย ปัดซ้ายปัดขวา อ้าวก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเอา Home อีกทีแล้วกัน
ปฏิทินวันพุธที่ 3 สิงหาคม
อ้าวก็ใช้ได้นะเนี่ยมือถือเราใช้ได้ปกติเนี่ยครับเนี่ย
การตั้งค่ากระเป๋าสตางค์บ้านแต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้สามที่เพื่อแสดงการทำงานหน้าจอ
แต่เวลากด Home ค้างไว้ อ้าวเสียงตึงไปไหนอ่ะไม่มีอ้าวแล้วปัดซ้ายปัดขวาก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเอา Home อีกทีแล้วกัน
กับโทรศัพท์แต่สองครั้งเพื่อเปิด
อ๋อ คือ Siri ไม่ทำงานนะครับ อาการเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่คุ้นเคยก็คงจะรู้วิธีแก้ปัญหาไม่ยากกันเลยใช่ไหมครับ แต่เพื่อนๆที่อาจจะไม่คล่องแคล่วการใช้งาน iPhone ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่มีปุ่ม Home ใช้กดคุยกับ Siri กดค้างไว้หรือใครใช้ iPhone 10 ขึ้นไปก็กดที่ปุ่มด้านข้างด้านขวามือของตัวเครื่องค้างไว้ปุ๊บแล้ว Siri ก็จะมีเสียงดังตึ้งขึ้นมาแล้วเราก็สามารถโต้ตอบกับ Siri ทั้งการโทรศัพท์ การส่งข้อความถามนู่นถามนี่ถามนั่นตามที่เราต้องการได้ปัญหานี้เป็นปัญหาสุดคลาสสิกวิธีการแก้นะครับ ก็จะขอมาทบทวนเรื่อยๆเพื่อให้เพื่อนๆได้ไปบอกต่อกับเวลาที่เพื่อนๆ ที่โทรมาบอกว่าเอ๊ะทำไม Siri ของฉันใช้ไม่ได้ลอง หาวิธีช่วยง่ายๆแบบนี้ครับโอเคครับวิธีการก็ปลดล็อก iPhone ให้เรียบร้อยใช้งานเหมือนตามปกติ
หน้าที่1จาก3ดาว
เนี่ยครับ
หน้าที่1การตั้งค่ากระเป๋าสตางค์แต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้สามที่เพื่อแสดงการทำงานหน้าจอ
แล้วคราวนี้ครับ ก็เรียก Siri ครับ เรียก Siri ด้วยการกดปุ่ม Home ค้างไว้กรณีคุณใช้ iPhone 8 แล้ว 8 ลงมานะ iPhone SE 3 SE 2 SE 1 ด้วย แต่ถ้าใครใช้ iPhone 10 ขึ้นไปกดที่ปุ่มด้านข้างค้างไว้นะครับ ก็เหมือนเดิมมาปกติเรากดค้างไว้ 1 2 แล้วก็เราก็จะปล่อยใช่ไหมกด Home 1 2 เขาไม่พูดครับกดปุ่มเพิ่มเสียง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 คือกดปล่อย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 ไปนะครับคราวนี้กด Home อีกทีนึง เมื่อกี้
S I แต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้สามที่เพื่อแสดง
ตอนนี้เสียง voice over ก็กลับมาเหมือนเดิมครับเมื่อกี้ผมบอกยังไงครับกดปุ่ม Home ค้างไว้ 1 2 ปล่อยนะครับแล้วก็กดปุ่มเพิ่มเสียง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 ปุ่มเพิ่มเสียงอยู่ตรงไหนอยู่ทางด้านซ้ายครับถ้าคุณจับเป็นปุ่มที่นูนขึ้นมามันจะมี2ปุ่มด้านล่างก็คือฝั่งด้าน ที่ฝั่งที่รูเสียบชาร์จกับด้านบน ด้านซ้ายขอบด้านข้างซ้ายมือนะฮะด้านบนคือเพิ่มเสียงด้านล่างคือลดเสียงนะครับกดที่ปุ่มด้านบนกดปล่อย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  แล้วคราวนี้ก็เรากด Home อีกทีนึงกดไม่ต้องแช่นะให้แล้วเขาก็จะมีพูดเสียง voice over กลับมาแบบเนี้ย
SI ปฏิทิน
แล้วคราวนี้เมื่อกี้ผมทำไปแล้วรอบหนึ่งนะครับคราวนี้ผมจะลองกดปุ่ม Home ค้างไว้หรือกดปุ่มด้านข้างค้างไว้เรียก Siri ใหม่ สวัสดีครับ Siri คิดถึงนะ
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันอยู่ที่นี่เสมอ มีอะไรอยากให้ฉันช่อเอกเอกวยอก็เรียกได้เลย
เนี่ยครับคือวิธีการแก้ไม่ยากกันเลยนะครับนิดเดียวอย่างที่บอกครับ กรณีที่คุณรู้สึกว่าคุณคุยกับ Siri แล้วเขาไม่โต้ตอบแล้วปัดซ้ายปัดขวาไม่เกิดอะไรขึ้นบนหน้าจอด้วยนะครับแสดงว่าคุณไม่ได้ไปเปิด พิมพ์หรือ พิมพ์โต้ตอบคุยกับ Siri ไว้คุณแค่ไปลดเสียงของ Siri ไว้เท่านั้นเองครับวิธีการแก้ก็อย่างที่บอกครับคุณสามารถที่จะกดปุ่ม Home ค้างไว้1 2 ปล่อยแล้วก็กดปุ่มเพิ่มเสียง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 กดปล่อยกดปล่อยกดปล่อยที่เพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็คราวนี้กด Home 1ครั้งเพื่อให้กลับมาสู่หน้าหลัก แล้วคราวนี้คุณก็เรียก Siri ใหม่กดปุ่ม Home ค้างไว้ครับ
12 นาฬิกา12 นาฬิกา SI แต่สองครั้ง
คิดถึงจังเลย
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันอยู่ที่นี่เสมอ
สังเกตไหมครับเสียง Siri จะดังมากขึ้น
แต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้สามที่เพื่อแสดงการทำงาน
ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าเสียง Siri ดังมากขึ้นก็เหมือนเดิมครับ คุณก็เพียงแค่กดปุ่ม Home ค้างไว้1 2กดลดเสียงลดเสียงลดเสียงพอครับ3ครั้งพอแล้วคราวนี้กด Home 1ครั้ง หรือกดปุ่มด้านข้าง1ครั้งครับผม โดยส่วนใหญ่ที่ผมพูดว่า Home นะครับเพราะว่าเพื่อนๆโดยส่วนใหญ่ยังใช้ SE 3 SE 2 SE 1 iPhone 8 iPhone 7 อยู่แต่ถ้าเพื่อนๆที่ใช้งาน Siri กับ iPhone 10 11 10s 12 13 ก็กดปุ่มด้านข้างหรือปุ่ม Power นะครับคราวนี้ลองกดปุ่มด้านข้างหรือปุ่ม Home เพื่อเรียก Siri ใหม่ครับ สวัสดีจ้า เบาลงหรือยัง
โอเค ฉันจะเล่นสื่อให้เบาลง
อ้าวเหรอ <laughs> คือไปเนี่ยเสียง Siri ก็จะเบาลงตามที่ต้องการนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการแก้เบื้องต้นเพราะว่านี่คือปัญหาสุดคลาสสิกที่ผมเจอกับเพื่อนๆพี่ๆในวัยที่ มากกว่าผมสักหน่อยถึงมากกว่าผมเยอะหน่อยจะเกิดปัญหาในกรณีที่บางครั้งอาจจะไปกดปุ่มเพิ่มหรือลดเสียง ที่ไม่ทราบสาเหตุบอกสาเหตุไม่ได้แต่สาเหตุที่พบเราไม่ตามหาเรารู้เพียงแค่ว่าเราแนะนำให้เขากลับมาใช้งาน Siri ได้เราก็มีความสุขแล้วช่วงนี้รู้สึกว่า 2-3 เดือนนี้กลับมาเจอเคสนี้อีกครั้งในเพื่อนๆที่มีวัยที่มากกว่าผมนิดหน่อยหรือมากกว่าผมเยอะหน่อย โทรมาถามกรณีเคสนี้หลายๆครั้ง ใครที่เจอเพื่อนๆที่มีอาการเหล่านี้ช่วยบอกต่อส่งต่อความรู้ดีๆแก้ไขง่ายๆให้กับทุกๆคนนะครับด้วยความปรารถนาดีจากบริการหมอคอม ที่สายด่วนข่าวสารความรู้ 1414 นะครับ ติดตามความรู้กันได้อย่าลืมกด subscribe ถูกใจ แล้วก็ส่งต่อความรู้ที่ช่อง YouTube Channel หมอคอม 1414 แล้วก็ช่อง 1414 Plus รวมถึงนะครับผมคุณสามารถฟังความรู้ได้ที่สายด่วนข่าวสารความรู้ 1414 แอปพลิเคชัน Tap to Read ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS Android รวมถึง Facebook Fanpage 1414 Plus นะครับ เข้าไปที่ www.facebook.com/tab1414 กดติดตามพวกเรากันได้ พร้อมที่จะส่งความรู้ดีๆอย่างนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับกับผมสีโชค นายหมอคอมจากบริการหมอคอม 1414 Plus Siri ไม่เงียบแล้วจ้า สวัสดีครับผม